โอเคครับพี่ประมุขสวัสดีครับก็วันนี้มาอุดหนุนคันที่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
3 Toyota Vellfire ขอถามเหตุผลนิดนึงที่มีเหตุผลไหมที่ว่าทำไมถึงยังตัดสินใจซื้อคันที่
ครับ
3 มีใจให้ผมหรือเปล่า
คือซื้อรถที่เนี่ยคือพี่สบายใจไงซื้อไปเถอะยังไงก็ซื้อไปได้เพราะยังไงก็ตามรับผิดชอบให้อยู่แล้วอย่างคันที่พี่ซื้อไปก็ไม่ใช่ไม่มีปัญหานะ
ครับ นะครับ ครับมีปัญหา
ก็มี แต่ว่าทาง 300ก็ตามดูแลรับผิดชอบเคลียร์ให้หมด
ผม เคลียร์ให้ ครับก็เป็นว่าถูกใจ
ก็ ถูกใจถูกใจซื้อแล้วสบายใจ
ถูกใจรถเห็นรถแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ถูกใจมากถูกใจมากนี่มาซื้อแบบไม่โทรมาซื้อแบบไม่ดูรถเลยนะ <laughs> เอาวีเอาเลยอ่าฮะ
ถูกใจมาก ซื้อไม่ได้ดูรถ บอกว่าเฮ้ยวีเอาเลย ตอนแรกผมจะนอนแล้วนะผมตื่นเลย
อ่าฮะ
<laughs> โอเคก็ happy เห็นรถ
<laughs> เราเอาเลยเอาเลย happy happy ครับ happy
แล้ว happy นะครับพี่คิดว่าถ้าสมมติว่าอยากจะแนะนำเพื่อนๆหรือคนอื่นที่ดู YouTube อยู่เนี่ยก็อยากจะฝากบอกอะไรคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถที่นี่บ้างครับพี่
ถ้าซื้อรถกับที่นี่ก็ตัดสินใจได้เลยเรื่องการดูแลกันเนี่ย มันสำคัญที่สุดสำหรับการขายรถมือสอง
ครับ ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาเอ้ยเป็นนู่นเป็นนี่นะพี่อย่างนู้นอย่างนี้เอาไปเฮ้ยตามดูแลกันอย่างเงี้ยโอเคคือซื้อแล้วไม่ต้องมานั่ง
ครับ
เฮ้ยกูจะเป็นไรวะอะไรเขาจะอะไรอย่างเงี้ย
ครับเอาเป็นว่าพี่ประมุข happy
happy happy มาก happy มาก
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ประมุขด้วยครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ